สบายดีนะแม่ สบายดี มื้อนี้แม่นมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย พี่น้อง เชิญกะละลา Let's go ไปเลย ไปเบิ่งงัวเบิ่งควายเลยพี่น้อง มื้อนี้กะเนาะ แม่นสิไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย มื้อนี้กะบ่มีหยังหลาย แม่นกะ เว้านะแม่ลูก เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องเอ้ย นี่เด้ อยู่ดง อยู่ดงนาพี่น้อง พี่น้อง ดงนาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือดงนาของเลลาเนาะ ฮะ เอาสิเฮ็ดหยัง ผู้ไปจับเชือกงัวเชือกควายผู้ไปเลี้ยงผู้ ขึ้นหลังควายผู้ไปไว้ ขึ้นหลังควายผู้ ขึ้นหลังควายตัวน่ะพูนผู้ ขึ้นหลังควายเด้อ ขี่หลังควายเด้อ ฮะ เด้นี่มาเอางัวนี่ มาจับเอางัวนี่ จับเอางัวนี่ ไล่มันไปพูนไปชนะเฮาพู้น เลี้ยงควายเลี้ยงงัวเนาะ อยู่ดงนานี่ นี่ก็นาพ่อเฒ่าลี่เนาะพี่น้อง อยู่ดงเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดสวนมันเพิ่นได้นี่ ดงนาเพิ่นนี่ โอ้ ดงเขตนาเลลาทางนั้นเนาะพี่น้อง นี่ก็อยู่ในดง เขามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกับลูกชาย ลูกชายของข้าพเจ้ากะเฒ่า แม่นหัวแดง สบายดี แม่น ปล่อยให้มันกินนี่แล้วน้องเนาะ ไป ไปเบิ่งควายตัวน่ะไป ไปย่าง ไปเบิ่งควายตัวน่ะไป ปะเชือกงัวน่ะปะ ไปย่างไปเบิ่งควายตัวน่ะพุ้น ให้พ่อจะไล่ขึ้นมา ไล่มา ตอนนี้ก็อากาศก็ฮ้อนๆ มันแดดเนาะ ปล่อยให้มันกินอยู่นี่แหละเนาะ หำเนาะ งัวกับควายก็ปล่อยมันกินอยู่นี่แหละ มันแดด จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ มันแดดแฮงตอนนี้ อันนี้ก็ดงนานี่แหละ